กราบสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Y8 Gaming นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีผสมอิฐผสมปูนครับผมของ Mod BaseBuildingPlus นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำการสร้างนู่นสร้างนี่วิธีทำนะครับต่างๆนะครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีสร้างอิฐนะครับสร้างอิฐขึ้นมานี่นะโอเคครับ สิ่งของที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีถังน้ำมัน อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรผมเรียกว่าถุงส้มแล้วกันถุงส้มมันจะมีถุงเขียวถุงส้มนะ ถุงส้มนะครับมันจะมี drop ตาม โรงนาตามห้องน้ำทั่วไปนะครับแล้วก็จะเป็นหัวเทียนสายไฟนะครับแล้วก็เป็นเครื่องปั๊มไฟนะครับบางเครื่องก็น้ำมันเต็มบางเครื่องก็ไม่มีน้ำมันนะครับก็อย่าลืมเอาน้ำมันมาด้วย โอเคครับอันดับแรกให้เราทำการวางเครื่อง ปั่นไฟก่อนอย่าผมลืมบอก กรุณาตามหาเครื่องโม่ปูนด้วยนะมันจะ drop ตาม map มันอยู่ที่แอดมินนะครับว่าเขาจะ drop ไว้ส่วนไหนนะครับ อันนี้ต้องติดต่อที่แอดมินของเซิร์ฟนั้นๆนะครับว่าเขาจะ drop ไว้ที่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาตั้งเครื่องกันเลยครับ วางไปปับ ใส่หัวเทียนใส่เครื่องครับ ต่อสายไฟถือสายไฟในมือครับแล้วก็ plug in ครับ แล้วก็ไปจี้ที่เครื่องโม่ปูนครับ เชื่อมต่อครับ เรียบร้อยอันนี้การเชื่อมต่อครับให้เราทำการเปิดเครื่อง ตอนนี้สังเกตที่เข็มไมล์นะครับไม่มีน้ำมันนะ เติมน้ำมันให้มันครับ refill โอเค ได้แค่นี้ใช่ไหมเต็มแล้วใช่ไหมโอเคซูมดูโอเคครับเข็มไมล์เต็มแล้ว โอเคเข้าสู่การสตาร์ทเครื่องกดสวิตช์ on โอเคครับ เครื่องทำงานละ เราก็เอาไอ้นี่ครับถุงส้มใส่เข้าไป กดสวิตช์ on ทีนี้เราก็รอประมาณ 3-5 นาทีนะครับมันก็จะผลิตอิฐให้เรานะครับมันก็จะหล่นลงมาข้างๆเครื่องนะครับผม ประมาณนี้ง่ายใช่ไหม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมการผสมอิฐผสมปูนนะครับเพื่อเอาไปใช้ในการสร้างบ้านอิฐบ้านปูนนะครับผม bye bye นะครับสำหรับวันนี้ bye bye